พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ เงินมาให้ครับแจกเงินครับ ร้อยหนึ่ง ครับ พี่ครับ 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 พี่ เอาแจกเงินครับ ครับผม ครับ พี่ครับ พี่ <laughs> ใช่ครับ <laughs> พี่ พี่ครับ ครับผม ครับ <laughs> ครับผม
เจริญรุ่งเรือง
ครับผมครับ
ซื้อข้าว
ครับอะไรนะครับ
เอาไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินเลยครับ
อ๋อซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
ถ้าผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วผมเป็นมะเร็งนะ
เป็นมะเร็งเหรอครับ
ครับผ่าตัดไปแล้วล่ะแต่รอการดูแลการรักษาตามหมอนัดที่รามา
เป็นมะเร็ง
ลำไส้ใหญ่
แล้วไม่มีบ้านอยู่เหรอครับมาอยู่อาศัยอยู่ตอนนี้
ผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มา แต่ก่อนอยู่รัฐพ่อฝั่งนู้นมาจากรัฐนายรามา
อ๋อ
แล้วก็เคยอยู่รัฐพาไซ
ครับ
ก็เลยเออก็ลองมาติดต่อเขาดูถ้าผมอยู่ไปต่างจังหวัดเนี่ยรักษาที่โน่นตายแล้ว
มาอยู่มามานานยังครับมากรุงเทพเนี่ยครับ
ปีปลายปีหกหนึ่ง เพราะผมตรวจเจอมะเร็งตรวจเจอมะเร็งเมื่อต้นปีหกสี่
สองปีแล้ว มะเร็งอะไรครับ
ลำไส้ใหญ่
มะเร็งลำไส้ใหญ่ โอ้อาการมันเป็นยังไงพี่
ปวดท้อง
ครับ
ไปซื้อยากินเองยาแก้ปวดแล้วก็ยาแก้อักเสบคิดว่าตัวเองเป็นลำไส้ธรรมดา
ครับครับ ครับ
แต่ว่าเลือดออกก้น เงินเท่าที่มีอยู่แล้วก็ แต่ก่อนผมก็ขายของจตุจักรเนาะ ก็เซ็งล็อกอะไรมันก็พอมีเงินก้อนอยู่
อ๋อ
ก็เลยเอาไปโรงพยาบาลเอกชนเลยช่วงนั้นโควิดมันแรง
อ่า ครับ
ก็เลยถ้าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยมันต้องเดินทางคนเดียวเข้าไปใน ก็เลยไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็
ครับ
เขาเอาเช็คตัวเช็ค
เมื่อก่อนขายอะไรพี่ใน
ขายเครื่องเงินจตุจักร
ร้านเองร้านตัวเองเหรอครับ
เช่าเช่าก็
เช่าเขาเหรอครับ
เช่าเข้า แล้วก็ตอนที่เซ้งเนี่ยเซ้งกิจการไป
โอ้ ก็ถือว่าดีนี่พี่
โอ้มันช่วงมาตอนเครื่องเงินเนี่ยตอนเริ่มเริ่มแย่ตั้งแต่ปีหกศูนย์
อ๋อครับ โอ้
ครับคอนเทนต์เหรอ
ก็
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับแล้วแล้วพี่มาอาศัยอยู่นี่กี่วันแล้วครับตรงนี้
อ่าเป็นปีแล้วครับ
ตรงนี้เหรอครับ
เคยอยู่สะพานลอยบ้างโน้นโน้นบ้างโน้นบ้างโน้นบ้างเจ้าที่เขาให้อยู่
อ๋อ แล้ว อาศัยหาคงหาข้าวที่ไหนกินนะครับ
หาข้าวหาอะไรก็มันจะมีที่เขาพาไปทำงานบ้างที่เขาเห็นอย่างเงี้ยก็ติดต่อกันก็ยากเพราะว่าพอแกอยู่บ้านกลางตุ่ม
ก็ยังทำงานไหวเหรอครับ
เอาเท่าที่ไหวเท่าที่ยกนั่นยกนี่ใหญ่เพราะว่าก็ไปผ่าตัดไส้เลื่อนเหมือนกัน
น้องให้วันเท่าไหร่ครับ
สามร้อยบ้างสามร้อยสิบแล้วแต่ว่าเขาจะได้มาเท่าไหร่งานนี้
อืม
แต่ต้องไปอยู่นู่น รัชดา บางทีก็ไปทำแถวอาคารโอลิมเปียเดินไปนะออกกำลังกายไปด้วย
อ๋อ เดินไปจาก
แต่นี่เนี่ย
ไอ้ซอยซอยหนึ่งเนี่ยนะพี่
นี่มันเป็นค่ายยางกระเท้าเนี่ย
หาดยาลาดพร้าวเนี่ยไปรัชดา
ครับซอยหนึ่งไม่ได้เข้าไปแล้วแต่คนโดยเขาขายบ้านไปก็ไม่ได้อยู่
แล้วอาบนงอาบน้ำไหนครับ
อาบน้ำเน้นเช็ดตัวแล้วก็มันมีห้องน้ำหยอดเหรียญอยู่ครับซอยบ้านปันนรุ
เน้นเช็ดตัวทำไมไม่อาบเลยอ่ะพี่
ก็มันไม่มีเราเช็ดตัวเราไปอาศัยก๊อกน้ำเขาขยี้ซักผ้าไปไหนละ ก็มีขวดน้ำเนี่ยซื้อมาแล้วก็ ซักผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยผ้าขนหนูอะไรเงี้ยครับเราเน้นเช็ดตัวเช็ดอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เป็นเหงื่ออยู่ดีมันไม่ต้องถามว่าจะมีกลิ่นตัวอะไรมันหรอก
อ๋อ อ่า อ่า
หรอก
แล้วพี่ไม่นอนเหรอเขานอนกันแล้วพี่ไม่นอนเหรอเขานอนกันหมดแล้วเนี่ยวันนี้
ฮะ นี่นี่นี่แหละครับปล่อยไปออกกำลังกายไปด้วยนะเพื่อขับสารพิษในร่าง ที่รังสีเคมีที่อยู่ในร่างกายเยอะ
คืนนี้พี่พี่นอนมายังครับเนี่ยได้นอนยัง
นอนตั้งแต่ บ่ายสี่โมงแล้วครับ
เหรอโอ้โห
ครับแล้วก็ตื่นประมาณเนี้ย
อ๋อนอนแต่เย็นแล้วอ่ะ
ครับ
โอ้นี่ก็นอนไม่หลับแล้วเต็มที่อิ่มแล้ว
ไม่ครับตื่นแล้วเพราะผมไม่เป็นครับตื่นครับมันตื่นเมียแล้วครับครับ
แล้วตอนนี้อาการมันเป็นไงมั่งพี่
งานดีขึ้นแต่ว่าเพลียนะเหนื่อยง่าย
อ๋อ แล้วผมไปตัดที่ไหนครับเนี่ยผม
ไม่ได้สระโกน
โกนเอาเอง
ครับ โกน
อ๋อโกนบ่อยแสดงว่าโกนบ่อยเนี่ย
ก็สองสามวันก็โกนทีเพราะใช้มีดโกนหนวดมันปล่อยให้ยาวโกนยาก
ทำไมพี่ต้องโกนล่ะ
มันมันจะเป็นหมาขี้เลื้อนนะครับไอ้โกน คีโมอ่ะผมคีโมด้วยทุกคนแขนผมดิ
อ๋อเหรอครับ
ถ้าผมคีโมหรือขนแข้งผมก็ไม่มีเห็นไหม
ขนมันร่วงเหรอพี่
ครับมันเป็นเหมือนหมาขี้เลื้อนอ่ะ
โอ
ถ้ามันยอมยอมยอม้ยอมเลย
เออเออเออก็เลยต้องโกนทิ้งเลย
ครับ ครับ
โอ้เข้าใจ
ขออนุญาตเก็บก่อนนะ
อ๋อโอเคครับไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับ